สบายดีพี่น้อง อ่ะ เบิ่งสาวหมดถ่ายหลายคลิปแล้วเบิ่งสัปเหร่อไทยนะ
เบิดเลย
แม่
แต่แต่ถ้าเป็ด
อันพ่วนมา
ทีมงานให้กำลังใจหลายดีครับ
แต่แต่แต่ถ้าเป็ดดีทำไมไม่อร่อย
อันนี้ทีมงานให้กำลังใจ คนเห็นงานครับ
เออเดี๋ยวมันเผาใส่หรอ
นี่ให้กำลังใจ
เอาประกอบตัวเดินเนาะ
เออแล้วประกอบให้
ฮะ
แล้วมาก่อนให้เอาบ่
รับจบรับจบเอา
รับรับจบ
รับจบ
ไก่บ้านขาก็ได้ขามื่นก็ได้ครับ เอาวันพระเนาะมื้อนี้
แต่ว่ามือสิขาเป็ด
วันพระวันพระมื้อนี้วันพระลืมคิดพอวะ
วัดพระอะไรข้างไหนไหม
มาสิขาให้
เอาขาวะก็เฮ็ดมานั่น กล้ากล้าเฮ็ดก็เฮ็ด
บอก
เดี๋ยว
ทำนี่ก็บาปหนาแล้ว
เสื้อเขียวเลย
โอ้ยเฮ็ดบาปแกหลาย
เอาตกตกลงท่านจะเปลี่ยนหรือว่าไม่เปลี่ยน
จะเปลี่ยนหรืออะไรเนี่ย
ไม่รู้
จะมาประกอบให้เนี่ยช่วงล่าง
ดูผู้จัดการก่อน
เอาลูกปืนตับเก่าไปอยู่เฮียนกะไปเบิ่งเอา ยังเห็น
เอามันพอเปลี่ยนบ่มันพอเปลี่ยนบ่ถามตรงๆเลย
เปลี่ยนหมดเลยพี่ เปลี่ยนรถซื้อซื้อเป็นเจริญ
มันมีตามหมดบ่
นี่ตามหมดอัง
เลย
เปลี่ยน
อืมแล้วก็ต้องเรียกเบิ่งก่อน
นี่กับเปลี่ยนเนาะอะไร
การเลือกเปลี่ยน
เรียกหมูหน่อยมันเปลี่ยนหมูหน่อยมันตาลาย
มูนี่มันตาย
อันนี้ตามหมด
สร้างอัดจัดลือแล้ว
มูหน่อย ที่ตายกันไง
นึ่งเลยเกิดจากการเชื่อม
น้ำเชื่อม
ต่อใส่ต่อใส่ดินใส่โค้ง
อืม
ต้องเชื่อมข้างล่าง
มันสปาร์ค
ไปเรื่อย นี่เหตุผล
ไฟมันผ่านมันรัวมันกับบางทีมันกับแตก
เนี่ย
ตาหมดยังซ้ำนี่นะถ้าเจอตาไกลนักก็นี่นะครับ
เกิดเจอตาตาเกิดดิตาเกิดก็ใส่ตาหมด
ตาเลยนี่ไงก็ก็ เฮ้ย
เรียบร้อยครับหลือลงเบิดละ
ตัวหลังนี้เป็น
เหมือนจะไม่เป็นรถแล้วครับ ช่วงล่าง
นั่น
อุ้มสองตัน
เรียบร้อย
แปด
ฝาฝือแกะลงเบิดแล้วครับ
นี่คิดว่ามันหน่อย มันสำเร็จ
คันใหญ่กำลังสิลือ
มันใช่ตัวไหน
แปดนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนอุ้มไง
แล้วลือคันนี้แล้วมัน
หกสิบบ่โอ้หกสิบบ่ ตัวเก่าๆเนี่ย
ฟังก็มือครับมัน ไปมันหลุดไป อุ้มไว้เอาเรื่องเลย จะได้เปลี่ยนสุหลังอะไร
โอ้ตัวนั้นนั่นถอดนี่เบากว่านี้จับฝาขางมันจับนี่พูด
แต่ว่า งาน แต่
เปลี่ยนว่าเรา
มันหน่อยหน่อยกว่านี้หลายบ่
แต่มันเบามันถอดง่ายมัน
เมียน
ตัวไหน
ของเก่าบ่
ก็ก็
แปดนะ
ให้เจริญ
ร่องสอนต้องใส่มันก็ของเก่าเลย จ้างให้โยกก่อน
โอ้ยป่วยปีนั่นเห็นบ่ลือในขี้ตมไปไกล
ไปมันหลุด ไปมันหลุดกัน
แต่ แต่ข่อยสิบสองเนาะบ่ซ้ำบักนี่เด้อ
บักสองร้อย
สองร้อยอยู่หนัก
บ่ขั้นใหม่ของลุงเราแฮงไง สิบสองอิหยัง เอช แอล อิหยังเอ้ยใหญ่คัก
สองร้อย
พวกนั้นใหญ่แห้งอันที่เอามาล่าสุดใหญ่กว่าอันนั้นที่ว่า
ก็ซ้ำกัน
เออใหญ่อีหลี
อาจารย์แม่เพิ่นขี่
เอามาล่าสุดสิบสอง
สิบสอง เอช แอล บักใหญ่ใหญ่แฮง
นี่แหละก็ซ้ำเหมือนกันของผมอยู่บ้าน สองเฮที
เรา ไปกับเขาแกละตู่
นั่นแหละ
มันทู่กันที่นั่นระหว่างร้าน
เห็นปีกายแล้วลือในตมเนี่ยโอ้ย
ฉีดยาซอยกูเนี่ย
จะไปหาบูได้มือเลยที่มา ที่ไหนสิ
อยู่เรื่อง
ปลูกอยู่หม่องใดแถวบุรีรัมย์ บ่แม่นแถวแถวสวนข่อยบ่
ถังเครื่องเนาะ
ทิ่มไปพุ่นแล้ว
ว่างเลย
โอ้ครับสั่งกิโลครับมาเด้อของห้างผู้ใดให้ราคาสูง
ว่าชิ้นเหรอตั้งแต่
แบตทางแบต
เออกับทั้งแบตเลย
ตัวนั้นเป็นน็อตน็อตบ่น่ะ
แม่นตัวนั้นแหละเฮาเฮาแทงบ่ได้เด้
น็อตนะ
แม่น
คันออกคันบอกบ่
มันมันเป็นแบบ
มันไม่น็อตบ่น่ะ
มันเป็นคือเป็นจับจังซี่วะ
เป็นเปเปอร์ก็หนีไปซื่อบ่
อืม
ไม่ใช่ไร ตัดอะไรยากไปหรือเปล่ายังมาใส่ใส่จะได้นี่
ถ้าอยากตัดบ่มื้ออื่นเดี๋ยวไปซื้อมาก่อนนะมันจังสิฮู้ว่า
เนาะ
ตัดตัวเดียวนี่ก่อน
ตัดบ่ยากดอก
แม่นอยู่
แม่นมันตัดบ่ยากดอก
ตัดบ่ยาก
บ่อยากตัดอะไรไหม
บ่ถ้าลูกปืนเฮาสิเปลี่ยนตัวใดเนี่ย
มันลูกปืนนี่นะ
เออเปลี่ยนหมู่ตามหมดนี่
มวยดมแล้วมาเบิ่ง
เออ
เดี๋ยวกินเอาตะเกียแต่นี่บุ้ง
ไอ้ดมลูกปืนนี่เปลี่ยนตัวใดเนี่ย
เปลี่ยนมืด
ลูกปืนข้างหลัง โอ้เปลี่ยนแน่เห็นว่าจักโตสองโตยังดีตัว
ตาหมดมันใส่ได้อยู่
เอ้ยตามหมด
ตาตานี้ ตาหมด
ใส่
นี่หมดอยู่ไหนไง
หมดหมดหมดเอาตามมาเบิ่งกันน่ะ
เปลี่ยนอยู่
เปลี่ยนตัวไหน
ตัวหน่อยมัน
โอ้เปลี่ยนฟ้าเลยนะ
ฟ้าเปลี่ยนครับ ยก
ฟ้าโกง
เอาเอาเอาก่อนไหมก่อนไหมเดี๋ยวก่อนเกาหลีมาใส่เลยส้นใหม่เลย
เอาเอาญี่ปุ่น
เอาตัดเลยป่ะ
ตัดเลยปะ ตัดก่อนลงเอาครับ
ชุดเบิดชุดเจ็ดพันหาย
พี่ดมไม่โคอยู่ไหนอยู่
ปืนไหม
ค้างละ
มาคุณหา
สองขาง
อยู่อยู่พุ่นหรืออยู่บ้านเฮา
โอ้ย
ญี่ปุ่นละ
เสื้อมันเปลี่ยนดอก
เปลี่ยนรถ
เปลี่ยนตัวใด
หมุนมึงแล้วตอนนี้มีตาหมุนตาอย่าง
ตามนน่ะอังเห็นบ่เอาให้เบิ่ง
มีบ่มีบ่มี
โอ้ยตาเจ้าบ่มีบ่
ตัวนี้มั่งหมุนเกียร์มั่งหมุนเบิ่งนี่นี่เลย
พี่เกอร์ไอ้ผม
ตัวนั้นตัวนั้น
มันสิยังเป็นเป็นเผาเรียก
เพราะแรกเครื่องหยัง
อืม
บอกมันมันจะฟันเครื่องอะไรจะฟัน
นับเบิ่ง
ไม่ได้นับเลย
ใช้ตัวใดล่ะ
นับ
ตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ของมึงบ่
นับเขียว
โอ้ยมันเจียวยังมาเรียนสมองไป เบิดแถวนี่นี่มึงบ้าโลด
ตับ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 
ว่าเป็นเพชรเลือดนี่อาจจะได้แล่นหลังกูอยู่กันแม่นกันนั่นน่ะ
กูเจียวขั้นหนีอยู่แลนแข่งเห็นแล้ว
เดี๋ยวครับใส่ใส่เครื่องไหมแล้ว
พี่
ใส่เครื่องไหม
ไหนวิ่งแข่งกับพี่ พี่ลองออกกระบะผมไหม
เอาไหมล่ะ
วิ่งในน้ำนะ
ทุ่งนาน่ะ
นี่บอกเฟื่องนี่เครื่องแรก
ผมใส่นั้นก่อนเดียว
เมียน
มันงามเป็นเดียว
งามอยู่อยู่โอ้ยี่สิบเอ็ดถึงจน
ขี่
เอายี่สิบเอ็ดนี่ดิ ยี่สิบเอ็ดเขียว เอานับเบิ่งเอาลองนับเบิ่ง
ตัวแม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า นับมาหอดเก่าเลย
สี่สิบห้าสิบหก
ขี่กลัวมันอีก
แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะ
ยี่สิบเอ็ดครับเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดเท่าไหร่
จับเลยอยากจวด
นับอะเครื่องสอง
จับเลยจวดวะ
ตัวเฟื่องสอง
ตัวใด
จะได้
ตัวใหญ่เห็นบ่ เออหยุดก็หยุดตัว
โอ้อยากกินเบียร์ดิจะไหนวะ
เนาะ
ไม่มีเบียร์หรอก
สร้างข่อยกินแต่เป๊ปซี่
อยากคนนี้กูมาได้เลยดิ
อยากจวดวะ
เหนียว
ท่านอยากจวด
เออเดี๋ยวจะเปลี่ยนมันมัน
นี่เห็นไหม
แบบมุนแบบจมข้าวของเลย
อืม เอาไปอัดมันเนาะ
อัดใส่
อัดประเสริฐไปแล้ว
เอาคอนมานี่เอา
ก็ตัดทิมแล้วก็ซื้อปืนมาใส่ใหม่อัดอย่างอีก ตัดทิมตัดทิม
ตัวไหนล่ะ
บ่เป็นหยัง
โอ้เจ้านี่บ่เป็นหยังเบิดปี
ตัวไหนกับตัวนี้นี่ตัวตัวไหน
บ่พูนพูนตัวพูนทางนี้มันเหลืองแล้ว
ตัวนี้ไม่มีตังหมดดอก
มีตาแม่ง
โตหมดโตหมด
มันบ่แม่นตาแล้วนี่รุ่นนี้
ใช่ได้อยู่นะ
สวัสดีครับอย่าลืมติดตามบ่าวอัดหากินหมาครับ
อืม
เอาเอาจากไหนดิคือลือทางไหนไหนมันตัวนี้
อันนี้ตัดออกที่
เปลี่ยนใหม่เด้
พี่ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนใหม่ทำเหมือนรถใหญ่เลยอะ
บอกเจาะเบิ่งเงี้ย
ใส่เหลียดมันมีขายด้วยล่ะ
ข้างในมีหยัง
ยกสุดมันมา
ตัวนี้นะเขามา
อืม
เขามาหมุนน็อตนี้เลยนะ
แม่นตัวไหนน่ะก็มีมันมีสองสองสข้าวดีกับข้าวรีบแม่นบ่ล่ะ
แมน
สกรูหนึ่งสกรูสอง
ตัวนี้ก็ขาดมันกูได้เปลี่ยนใหม่มันบ่เกิด
ใช่
นักหนาไปเรื่อย
นักหนาปานหาโพ่น
ต้น
สามหมื่น
แปดได้
อันนี้บ่แพงหรอกอันนี้บ่แพงหรอกไปทำแล้วบ่แพง
บ่แพงบ่แพงบ่แพง
แปดแปด
กูว่าเงินหมื่นบ่พอได้เฉพาะแผ่นหมื่น
ก็สามพันแล้วนี่สองชิ้น
ยังขึ้นกันได้หมดเราไปเอง
ผมผมว่าคืนเนี่ย
นั่งหมดเรายิง
ตีนไก่หน้าผากไม่พอเลย
งบไว้แสนหนึ่งนี่จะพอไหมนี่
ไม่พอ ไอ้ก็ไม่พอ
ไม่พอก็ต้องพอ
พี่ก็คิดดูค่าช่างห้าหมื่นแล้ว
เป็นเดิน
เออค่าช่างห้าหมื่น
พี่ต้น
โอ้ย
น่าเกลียด
เกีย
มาวะ
น่าเกลียดเอาเนี่ยนี่เราแล้วเนี่ย
เอ้ากำลังออกมาจักปี
ยับใส่
ก็อยู่ข้างในจักปี
คือยับเบิ้ล
ส่งผมให้บ่ส่งผมให้
ไอ้มันทั้งนี้มัน
เครียดแล้วเครียดหนักแล้วคิ้วเริ่มชนกันแล้วนะพี่เกอร์
ไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียสซ่อมรถนี่บ่ซีเรียสเลย
ที่อย่างมัน
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ค่อยซีเรียสหรอกแต่คิ้วเริ่มขมวดขมวดกัน
ไอ้ผู้เดียวนี่ ไรตู้เลยผู้เดียวเลยเลย
เดี๋ยวเอาหมุนอะไรเลยไปเบิ่งวัน
ไปกินอะไร
อ่ะคลิปนี้ซ้ำนี่แหละพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับสำบายดีครับ
เอาว่าเท้า